السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على خير البشر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، خير من قام وصام لله وكبر، وعلى آله الدرر وصحابته المصابيح الغرر. ما اتصلت عين بنظر، ووعت أذن بخبر، وعلى كل من سار واقتفى ذلك الأثر. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون، حيث قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ร่วมอีมานผู้ร่วมศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ด้วยกับหัวใจแห่งการสำนึกจริงๆต่อพระกรุณาเมตตาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตากับเราให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตมาสู่ครึ่งท้ายแล้วของเดือนรอมฎอนในปีนี้ เดือนรอมฎอน ที่เป็นเปรียบเสมือนแขกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มาเยือนสากลจักรวาลแห่งนี้โดยทั่วหน้ากัน แขกของอัลลอฮ์ ที่เปรียบเสมือนผู้ที่มาพร้อมกับของขวัญอันมากมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากเราจะเปรียบเทียบกันณขณะนี้ แขกคนนั้น ผู้ที่มาเยือนคนนั้นก็กำลังเตรียมข้าวเตรียมของเก็บข้าวเก็บของแล้วในช่วง10 คืนสุดท้ายเพื่อที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่แขกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนี้ ก็ยัง ให้เรานั้นได้หัวใจสั่นสะท้านกับของรางวัลชิ้นโต ผลรางวัล ที่สวยงามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฝากมาให้กับพวกเรา นั่นก็คือคืนไลละตุลกอดร ท่านพี่น้องทั้งหลายอย่างที่เรานั้นได้เคยได้ยินกันจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นประจำกันอยู่แล้วที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ว่า อินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดร วะมาอัดรากะมาไลลาตุลกอดรไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ตะนัซซะลุลมะลาอิกะตุวัรรูฮุฟีฮาบิอิซนิร็อบบิฮิมมินกุลลิอัมรซะลามุนฮิยะฮัตตามัตละอิลฟัจรศอดะกัลลอฮุลอะซีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ว่า อินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดร แท้จริงเราได้ประทานมันลงมานั่นหมายถึงอัลกุรอานในคืนไลลาตุลกอดร วะมาอัดรากะมาไลลาตุลกอดรและอะไรล่ะที่จะทำให้เจ้านั้นได้รู้ว่าคืนอันยิ่งใหญ่แห่งนี้คืนอันมีเกียรติยศอันสูงสุดแห่งนี้คือคืนอะไรกันเล่าไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะฮร คืนนี้สำหรับผู้ที่เขานั้นขวนขวายและรีบเร่งในการปฏิบัติเขาจะได้รับผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่า 1,000 เดือนด้วยกัน อุลามะได้ทำการอธิบายว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานของขวัญอันพิเศษ คืนไลลาตุลกอดรที่มีภาคผลมากกว่า1,000 เดือนนั้น นั่นก็คือจากท่านมุญาฮิดได้กล่าวว่าครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เล่า ให้ฟังกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า มีชายคนหนึ่งจากบันิอิสรออีล เขาได้ทำการ ละบิซัสซิลาฮะฟีซะบีลิลลาฮิอัลฟะชะฮริน เขาได้สวมใส่อาวุธยุทโธปกรณ์ในการสู้รบของอัลลอฮ์ต่อในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเวลาถึง 1,000 เดือนด้วยกันหมายถึง 1,000 เดือนนั้นเขาออกไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อสู้บากบั่นทำให้คำของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสูงส่งในตอนเช้าและในตอนกลางคืนเขาก็ลุกขึ้นละหมาดหมายถึงตอนเช้ารบในหนทางของอัลลอฮ์ตอนกลางคืนก็ยืนละหมาดต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาติดต่อกันเป็นเวลาถึง 1,000 เดือนด้วยกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นบรรดาคน มุสลิมีนบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่แวดล้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะได้รับส่วนหนึ่งจากความดีอันนั้นด้วย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้รับคำบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยผ่านมาเลาอิกะฮ์ญิบรีลมายังท่านนบีด้วยกับโองการนี้ที่ว่า อินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดรวะมาอัดรากะมาไลลาตุลกอดรไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์เพื่อเป็นของขวัญสำหรับอุมมะห์ประชาชาติของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เขานั้นมีความอยากมีความปรารถนาที่จะให้ความดีของเขานั้นไม่น้อยหน้ากลุ่มชนก่อนๆที่ผ่านมาแล้ว ดังนั้น การประกอบอามานในค่ำคืนนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ ภาคผลเทียบเท่ากับบุคคลซึ่งที่เขานั้นเคยพยายามบักบั่นในหนทางของอัลลอฮฺตะอาลาจากบันิอิสรออีล อินนาอันซันนาฮูแท้จริงเราได้ประทานมันมานั่นก็คือในได้ประทานอัลกุรอาน หมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอานไออันซะละฮูจุมละตันวาฮิดะตัน มินัลลอฮิลมะฮฟูซอิลาบัยติลอิซซะห์มินัสสมาอิดดุนยา อัลกุรอานพระคำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานมันมาจากเลาฮ์มะฮฟูซหน้าที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาลงเป็น กลุ่มเดียวจบเดียว มาเลยในค่ำคืนไลลาตุลกอดัรมาไว้ที่บัยตุลอิซซะห์ที่อยู่ฟากฟ้าชั้นดุนยา และหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ประทานลงมามันเป็นทีละอายะห์สองอายะห์สามอายะห์เป็นกลุ่มๆตามแล้วแต่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความต้องการไปยังฮุกมไปยังเรื่องเล่าเหล่านั้น ไลลาตุลกอดริค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ คืนไลลาตุลกอดัรเป็นคืนที่ดีกว่า 1,000 เดือนด้วยกันสำหรับบุคคลซึ่งที่ปฏิบัติอามานในคืนนั้น แต่นัซซะลุลมะลาอิกะตุวัรรูฮุฟีฮาในคืนนั้นบรรดามาลัก มัคลูกของอัลลอฮฺตะอาลาที่มีแต่ความบริสุทธิ์ที่มีแต่การสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำนวนมากจะลงมายังฟากฟ้าชั้นดุนยา ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าจำนวนของมลาอิกะฮ์ในค่ำคืนนั้นที่จะลงมานั้นน่ะ อักซรมินอาดะดิลฮะซอจำนวนมากกว่าเม็ดทรายเม็ดหินที่อยู่บนโลกดุนยานี้ซะอีก จำนวนของมลาอิกะฮ์มีมากมายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงจำนวนของมลาอิกะฮ์ไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่า สำหรับบัยตุลมะมูดนั่นก็คือกะบะห์ของมลาอิกะฮ์ที่อยู่บนฟากฟ้าชั้น7นั้นจะมีมาตั้งแต่วันที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างนบีอาดัม จะมีมลาอิกะฮ์70,000 ตนมาทำการตะวาฟรอบบัยตุลมะมูดแล้วก็ ออกไปจากบัยตุลมะมูดแล้วก็จะมีชุดใหม่มาอีกแบบนั้นทุกวันทุกวันจวบจนกระทั่งวันกิยามะฮ์ วันละ 70,000 และวันในดุนยามีกี่แสนวันกี่ล้านวันนั่นแหละคือจำนวนของมลาอิกะฮ์แล้วก็มากยิ่งกว่านั้นอีก และในค่ำคืนนั้นมลาอิกะฮ์จะถูกจำนวนมากอัลเลาะห์ตะอาลาจะได้อนุญาตให้พวกเขานั้นได้ลงมาบนฟากฟ้าชั้นดุนยา จะมาทำอะไรเดี๋ยวเราได้รู้กัน วัลรูฮุฟีฮาแล้ว ก็หัวหน้าของมลาอิกะฮ์นั่นก็คือมลาอิกะฮ์จิบรีลอะลัยฮิสสลาม บิอิซนิร็อบบิฮิมมินกุลลิอัมรินด้วยกับอนุมัติของพระผู้อภิบาลในคืนนั้นจะมีแต่ความมินกุลลิอัมรินสลามในคืนนั้นจะมีแต่ความสันติจะมีแต่ความสุขจะมีแต่รอห์มัตจะมีแต่สกีนะห์ความสงบความ จำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮิยะฮัตตามัตละอิลฟัจรีความดีแบบนั้นความจำเริญแบบนั้นจะมีไปจนกระทั่ง ได้ ถึงเวลาฟะญัรในช่วงเช้าของอีกวันหนึ่ง อุลามะได้ทำการ รวบรวมและอธิบายให้เราได้เข้าใจว่าเดือนไลลาตุลกอดัรนี่มันคืนไหนกันแน่ ท่านอิหม่าม ซักริยาอัลการดะฮลาวีซึ่งเป็นมุฮัดดิษใหญ่ในยุคหลังท่านได้ทำการรวบรวมบรรดาริวายาตบรรดาสายรายงานหะดีษทั้งหมดที่ท่านนบีได้พูดถึงจำนวนของ การกำหนดวันคืนไลลาตุลกอดัร ท่านบอกว่าได้มีริวายะห์มาทั้งหมด50ริวายะห์ด้วยกันว่าคืนไลลาตุลกอดัรนี่คืนไหนกันแน่ ดังเช่นส่วนหนึ่งจากบรรดาริวายะห์เหล่านั้นนั่นก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ตะฮะเราไลลาตุลกอดรีไลลาตุลกอดรีมินัลอัชริลอาวาคิรมินรอมฎอนอันนี้คือที่ชัดเจนเลยว่าให้พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการระแวดระวังคืนไลลาตุลกอดัรให้ดีนะนั่นก็คือมันจะอยู่ในช่วงของ10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน บางหะดีษบอกว่าอยู่ใน10คืนแรกบางหะดีษอยู่ใน10คืนกลางบางหะดีษอยู่ใน10คืนสุดท้ายบางหะดีษบอกคืนคี่บางหะดีษบอกคืนคู่50ริวายัตด้วยกัน ท่านอิหม่ามชาฟีอีเราะห์มะตุลลอฮ์อะลัยได้กล่าวว่าคืนไลลาตุลกอดัรคือคืนที่21แล้วก็23ซอฮาบะห์อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดบอกว่าฉันมั่นใจเลยว่าคืนไลลาตุลกอดัรคือคืนที่27แต่ฉันก็ไม่ชอบที่จะให้คนมาเจาะจงทำอามัลอิบาดะห์กันในคืนที่27แล้วก็ทิ้งการประกอบอิบาดะห์ในเดือนอื่น ด้วยเหตุนี้ท่านพี่น้องทั้งหลาย ท่านอิหม่ามซักริยานกันดะฮลาวีก็ได้พูดเป็นทัศนะหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินกัน ท่านบอกว่าส่วนทัศนะที่บรรดามุฮัดดิษบรรดาอุลามะหะดิษกลุ่มหนึ่งในประเทศอินเดียและก็ประเทศอื่นๆได้ให้ทัศนะนำโดยท่านชาวลีอุลลอฮ์อันการดะฮลาวีบอกว่า ชาวลีอุลลอฮ์อัดเดฮลาวีบอกว่าคืนไลลาตุลกอดัรนี่สรุปแล้วเนี่ยปีหนึ่งมี2คืนด้วยกัน คืนที่หนึ่งไลลาตุลกอดริลลซีอันซะลัลลอฮุลกุรอานมินัลลอฮิลมะห์ฟูซ คืนไลลาตุลกอดรคืนแรกนี่คือคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอานจาก เลาฮ์มะห์ฟูซไปสู่บัยติลอิซะห์ซึ่งอันนั้นน่ะเป็นคืนไหนก็ได้ในรอบปีไม่ใช่รอมฎอนก็เป็นไปได้แต่ว่าเป็นไปได้ที่มากที่สุดนั่นก็คือในช่วงเดือนรอมฎอน ส่วนคืนที่ไลลาตุลกอดัรคืนที่สองนั่นก็คือคืนไลลาตุลกอดัรซึ่งที่เป็นคืนที่มหาจำเริญเป็นคืนแห่งความดีงามเป็นคืนที่มาลาอิกัตจะลงมายังฟากฟ้าชั้นดุนยาเป็นคืนที่ดุอาของคนมุมินจะถูกตอบรับนั่นก็คือคืนไลลาตุลกอดัรที่อยู่ในช่วงคืนขี้นะของ10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายด้วยกับเราในการที่เรานั้นเป็นผู้ที่แสวงหาความดีจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับหะดีษของท่านนบีที่ว่า มันกอมะลัยละตุลกอดริอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮิวะฟีริวายะตินวะมาตะอัคร ใครก็แล้วแต่ที่เขานั้นได้ปฏิบัติอามาน ได้ลุกขึ้นละหมาดกิยามุลเลนไม่ว่าจะเป็นตะรอวีฮ์ไม่ว่าจะเป็นตะฮัจญุดไม่ว่าจะเป็นวิเตร และทำอามานในช่วงยามค่ำคืนอีมานันวะห์ติซาบะ หัวใจอีมานต่ออัลลอฮ์อย่างเต็มเปี่ยมว่าอัลลอฮ์ตะอาลาคือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นคือผู้ให้เป็นผู้ให้ตายผู้ตอบแทนผู้ให้ริสกีผู้ถอนริสกีผู้ให้เกียรติถอนเกียรติอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะห์ติซาบะแล้วก็หวังในความตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หวังอย่างอื่น ไม่ได้เพื่อให้ใครดูไม่เพื่อให้ใครชมเราไม่ใช่เพื่อให้ใครมาให้ตังเรา อูฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮิเขาจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากบรรดาผิดบาปที่เขาได้ทำมาตลอดเลย ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ พยายามที่จะขวนขวายพร้อมกับบรรดาซอฮาบะห์ในอามานหนึ่งที่เป็นอามานพิเศษที่อิหม่ามก็ได้ทำการ เชิญชวนพวกเราอยู่แล้วนั่นก็คืออัลอิอติกาฟ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยอิอติกาฟในช่วง10วันแรกของเดือนรอมฎอนในช่วง10วันกลางของเดือนรอมฎอนแล้วก็ในช่วง10วันท้ายของเดือนรอมฎอน จนกระทั่งมาเลาอิกะฮ์ญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้มาบอกกับท่านนบีว่ามุฮัมมัด เจ้าจงพยายามเถอะในการที่จะขวนขวายคืนไลลาตุลกอดัรด้วยกับการอิอติกาฟใน10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ดังนั้น คนมุมินอย่างเราในการที่จะแสวงหาช่วงเวลาพิเศษนั้นนะเราต้องฉลาดในการที่จะติจาเราะห์นะทำการค้ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาพร้อมที่จะให้อยู่แล้วแต่เรานั้นใช้สติปัญญาใช้พละกำลังเรามากแค่ไหนในการที่จะเรานั้นจะค้าขายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ติจาเราะตันลันตะบูรเป็นการค้าขายเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่มีการขาดทุนเลย ด้วยกับการอิอติกาฟท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษของท่านว่า มันอิอตะกะฟะเยามันอิบติฆาอะวะจฮิลลาบะอะดัลลอฮุบัยนะฮูวะบัยนันนารซะลาซะตะคอนาดิก ใครก็ตามที่เขาอิอติกาฟแค่เพียงหนึ่งวันด้วยกับการแสวงหาความพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือตามที่อุลามะได้อธิบายไว้พอเข้าเวลามักริบเสร็จแล้วนะช่วงเย็นนะสมมุติว่าวันนี้เราจะอิอติกาฟนะเรามาเตรียมเลยละศีลอดที่มัสยิดนะแล้วก็พอละหมาดมักริบเสร็จก็นะ จะอยู่ในมัสยิดคงอยู่ในมัสยิดจนกระทั่งนะอีกวันหนึ่งนะของวันนั้นนะวันหนึ่งที่เป็นของคืนวันนั้นนะเท่ากับเราได้อิอติกาฟหนึ่งวันแล้วในหนทางของอัลลอฮ์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เขานั้นได้ห่างไกล จากตัวเขากับไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามสนามเพาะด้วยกันคือสามหลุมใหญ่ๆและไอ้หลุมหนึ่งใหญ่ขนาดไหนล่ะวะกุลลุคอนดะกินกะมาบัยนัล คอฟิกัยนีและทุกๆหลุมที่ว่าใหญ่นั้นน่ะมันมีความกว้างเท่ากับทิศตะวันออกและทิศตะวันตกสามเท่าของทิศตะวันออกและทิศตะวันตกสำหรับบุคคลที่อิอติกาฟเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงแค่หนึ่งวันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขานั้นได้ห่างไกลจากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องทั้งหลายรอมฎอนชะฮรุนมุบารอกนี่แหละ รอมฎอนถึงได้เป็นเดือนแห่งความจำเริญ เดือนแห่งความบารอกัตไอซิยาดะตุนฟิลค็อยรเดือนที่มีความดีมากมาย ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะขวนขวายหรือเราจะเพิกเฉยทำเป็นไม่รู้กับผลประโยชน์ที่มันอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับเราไว้ในช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอน และหะดีษบทสุดท้ายที่อยากจะฝากกับพี่น้องในวันนี้นั่นก็คือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า إذا كانت ليلة القدر يأمر الله عز وجل جبريل فيهبط في كبكبة منها في كبكبة من الملائكة แปลเลยละกัน ในคืนไลละตุลกอดัรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์ญิบรีลได้ลงมาพร้อมกับมาลาอิกะฮ์อีกกลุ่มใหญ่เลยทีเดียว และ ท่านก็ได้นำมาซึ่งธงสีเขียวนะ ที่เป็นธงที่เด่นตระหง่านแล้วก็ไปปักไว้ที่บนอาคารของกะบะห์ และสำหรับมาลาอิกะฮ์ญิบรีลนั้นนะมีอยู่ปีกอยู่สองปีกนะมีอยู่ปีกหนึ่ง และสำหรับมาลาอิกะฮ์ญิบรีลนั้นนะวะละฮูมิอะตุจานาฮิน มีปีกทั้งหมด100ปีกด้วยกัน แล้วก็มีอยู่สองปีกที่มาลาอิกะฮ์ญิบรีลไม่เคยได้กางออกมันมาเลยเว้นแต่คืนไลละตุลกอดรีและเมื่อมาลาอิกะฮ์ญิบรีลได้กางสองปีกนั้นออกมาแล้วมันก็จะกว้างปิดขอบฟ้าทั้งทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะ และในคืนนี้มาลาอิกะฮ์ญิบรีลจะได้สั่งให้บรรดามาลาอิกะฮ์ที่ลงมาด้วยนั้นน่ะไปทำการสลามกล่าวสลามสัมผัสมือกับบุคคลที่ทำการยืนละหมาดในคืนไลละตุลกอดัรกับคนที่นั่งทำการซิกรุลลอฮ์อยู่ใน บนที่ละหมาดของเขากับคนที่สุญูดกับคนที่รุกัวหมายถึงคนสภาพของคนที่ทำอิบาดะห์ในคืนไลละตุลกอดัร วะยุอัมมินูนาอะลาดุอาอิฮิมแล้วก็มาลาอิกะฮ์ก็จะกล่าวอามีนอามีนอามีนกับคนที่ขอดุอาในคืนไลละตุลกอดัรหมายถึงดุอาของเราในคืนไลละตุลกอดัรมาลาอิกะฮ์จะมากล่าวข้างหลังว่าอามีนอามีนแล้วมีเหรอเมื่อมาลาอิกะฮ์กล่าวว่าอามีนอัลลอฮ์ได้โปรดตอบรับคำขอของเขาด้วยอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ตอบรับนะ หลังจากนั้นฮัตตายะตลุอุลฟัจรุนะจนกระทั่งถึงเวลาฟัจรฟะอิซาตอละอัลฟัจรุยุนาดีจิบรออีลุมะอาชิรัลมลาอิกะอัรรอฮีนเมื่อถึงเวลานะซุโบฮ์นะมุอัซซินอาซานมลาอิกะฮ์ญิบรีลก็จะบอกกับมลาอิกะฮ์ตนอื่นที่มาด้วยว่าไปเรากลับได้แล้วขึ้นไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เอาอามานนี้ที่ไปเจอคนที่ดุอาคนที่ละหมาดคนที่ซิกรุลลอฮ์คนที่อ่านกุรอานไปนำเสนอต่อหน้าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องทั้งหลายนี่แหละนะคงได้จบแล้วกับสิ่งที่เรานั้นได้อยากจะนะได้มาค้นขวายกันนะทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังเพื่อเป็นการกระตุ้นปลุกเร้าให้เรานั้นได้เห็นถึงคุณค่าของคืนไลละตุลกอดัรและการรีบเร่งประกอบอามานในคืนไลละตุลกอดัรอย่างจริงๆท่านพี่น้องทั้งหลายเราอยู่ในโลกดุนยาใบนี้ชีวิตของเรามันไม่ยาวนานชีวิตของเรามันแสนสั้นเหลือเกินถ้าเทียบกับอาคิเราะห์ที่มันไม่มีวันสิ้นสุดคนที่ฉลาดคือคนที่ตักตวงเสบียงไปใช้ในวันที่ไม่มีวันสิ้นสุดส่วนคนที่โง่เขลาคือคนที่เขานั้นพอเพียงกับสิ่งเล็กน้อยบนโลกดุนยาใบนี้อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลซีมวะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะฆอฟฟารอ